อ่านแล้วดีจึงมาบอกต่อ พอดีได้อ่านบทความจาก Facebook ของคุณเจสซี่เคริง หัวข้อ Discipline หรือการมีวินัย โดยอธิบายด้วยรูปภาพสองรูป รูปแรกด้านซ้ายเป็นรูปของเส้นที่ลากเกือบเป็นวงกลม ซึ่งเส้นที่ลากสม่ำเสมอเจนแสดงความสมบูรณ์แบบ หากเปรียบกับการมีวินัยของคนเรานั้นเป็นไปไม่ได้ รูปด้านขวาเป็นรูปของเส้นที่ลากเกือบเป็นวงกลมเช่นกัน แต่เส้นที่ลากนั้นไม่สม่ำเสมอ และมีการขาดเป็นช่วงๆแสดงถึงความไม่สมบูรณ์แบบ หากเปรียบกับการมีวินัยของคนเรานั้นมีความสมเหตุสมผล เพราะคนเราอาจจะวอกแวกบ้าง บางครั้งก็แข็งบางครั้งก็อ่อนอยู่ในเส้นทางหรือออกนอกเป้าหมาย แต่รูปก็พยายามสื่อว่าถึงแม้จะไม่สม่ำเสมอออกนอกทางบ้าง แต่ก็ยังต่อเนื่อง ไม่หยุด และปรับเส้นทางกลับมาที่เป้าหมายการลากเส้นเป็นวงกลมได้ คนเราไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือทีมงานก็ต้องช่วยกันให้ทีมงานดำเนินงานบนพื้นฐานการมีวินัย เพื่อให้องค์กรมุ่งไปสู่เป้าหมายของทีมได้พร้อมกัน หวังว่าจะชอบหัวข้อความแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจส่งมอบบทความดีๆต่อนะครับ